โอเค สวัสดีชาว Toilet Tower Defense ทุกท่านด้วยผมนะ คือมีอัปเดตมาตั้งแต่ตีหนึ่งตีหนึ่งมี <coughs> อัปเดตเข้ามาใหม่ครับผมนะ อัปเดตทั้งหมดจะมีด่านใหม่ ด่านใหม่มันจะเป็น sand ก็คือเกาะทรายอ่ะ มันจะเป็นเกาะทราย ถ้าถามผมว่าลงยากไหม ด่านนี้ผมบอกเลยว่ายาก ผมเห็นลงกันในกลุ่ม 4 คน 27 นาทีก็ยังไม่ผ่าน ซึ่งผมไม่ได้มาลงให้ดูแน่นอนครับผมนะ แล้วก็จะมีตัวที่มาใหม่ครับผมนะ หลายๆคนอาจจะชอบเลย ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็น2ตัวนี้มั้งที่เป็นมาใหม่อ่ะ ใช่ปะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ตัวนี้มันคือตัวนี้ออกไป 45,000 เลยเหรอ ใช่ปะ เพราะว่ามันมีบอกมาว่าเป็น Exclusive อัปเกรดร้าน Laser Cameraman ไหนดูหน่อย คือตัวนี้ ผมไม่ได้มารีวิวให้ดูนะ คลิปนี้ผมตั้งใจจะมาแจกกล่องจากรอบที่แล้วที่ผมสัญญาไว้ มีด่านใหม่ <coughs> ด่านใหม่ถ้าผมไม่แนะนำให้ลงนะ เพราะว่าคือ4คนยังไม่ผ่านอ่ะ ถ้าเราคนเดียวอย่าหวังเลย อาจจะมีสูตรผ่านก็ได้ อันนั้นค่อยว่ากัน แล้วก็มีตัวมาใหม่ด้วย จะมีตัว summon มาใหม่ แต่ผมไม่รู้ว่าเวลา summon อ่ะ มันตีหนึ่งมันจะวนมาอีกทีตอนไหนไม่รู้ เพราะว่า <laughs> ผมขายออกตลาดหมดแล้ว อยู่ summon ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันถ้าตีหนึ่งใช่ไหม นี่ไง เป๊ะๆเลย4 โมงเย็นจริงด้วย เราต้องดูไว้ว่าหลังจาก4 โมงเย็นเนี่ย ต่อไปเป็นตัวอะไรมันจะนับต่อเรียงกันเลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูใน list อันนี้คือ list ที่ผมเรียงไว้ ไหนอะนี่ อันนี้คือ list ที่ผมเรียงไว้จากอัปเดตที่แล้ว อัปเดตที่แล้วจะเป็น Shadow ใช่ไหม Shadow แล้วก็ตัวอะไรนะ Mutant Toilet คือต้องดูว่าถ้าเป็น Mutant มาก็จะเป็น Astro Gun Cameraman ก็จะเป็น Astro Gun Cameraman ก็จะอยู่ข้างบน ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นคาตานะนะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นคาตานะ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็เนี่ย มันก็จะวนวนวนไปเรื่อยแล้วก็ต้องนับชั่วโมงเอา แล้วก็มี Summer Case ใหม่ครับผมนะ เป็น Titan Sandman โหโคตรเฟี้ยวอะ Titan Sandman แต่ผมไม่ได้มารีวิวให้ดู ผมมาดูอัปเดตให้คร่าวๆว่ามีอะไรบ้าง อันมีอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะว้าวสำหรับคนลง Endless Mode Endless Mode มีอันนี้มาใหม่ครับผม เป็น rank 10 rank 15จากเก่าเป็นแค่ rank 10เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่า rank 10 15นี่มีอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ผิดตัวผมน่าจะอยู่ rank 14นะ เดี๋ยวผมเปิดอีก ID หนึ่ง ID หลักเดี๋ยวเปิด ID หลักให้ดู เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม เดี๋ยวรอ ID หลัก เคติดคิวอยู่ โอเคเข้าได้ละ อันนี้ดีหลัก เดี๋ยวผมเข้าไปดูที่เอเลโหมด มาตรงนี้ อ้าว ไม่ใช่ดีนี้หรอ ไม่ใช่ดีนี้ เดี๋ยวขออภัยผมเข้าผิดดี ID สัก30แล้วกันนะ ผม มีตัวไก่เยอะไม่รู้ ID ไหน เฮ้ย มัน reset rank หรอ มัน rank 1เลยหรอ ไม่ใช่มั้งนี่ ตัวนี้ผมก็ AFK ไว้นะ มัน reset rank เลยเหรอ ถ้า reset ก็ดีเหมือนกัน หรือว่าไม่ดีวะ ไม่ดีดิ ใช่หรอ มัน reset rank เลยเหรอ อ๋อ เหมือนมันจะ bug ก่อนหน้านี้ปะเพราะว่าผมอยู่ rank 15อยู่ๆมันลด rank อ่ะ เอ้ยผมอยู่ผมเปิดขึ้นมามันขึ้นเป็น rank 14อ่ะ เหมือนมัน bug มั้ง เหมือน rank มัน bug อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก็ได้ extra slot 1เนี่ย ผม rank 11ยังไม่ปลดอยู่ rank 10อยู่ จะไป11ก็คือได้ช่องเพิ่ม Start Money Start Money บวก 100% ก็คือได้เงินเยอะขึ้นถ้าถึง rank 13แล้ว เวลาเราลงรอบจะได้เยอะขึ้น 5%ก็น่าจะได้ประมาณตาละ 400 จากที่ผมลง 10 นาทีได้ 350นะ ประมาณ 330 350 ก็น่าจะได้ประมาณเกือบ 400 ถ้า 5%อะนะ Extra one slot อีกแล้วเหรอ เอ้ยสล็อตมันบวกเยอะจังอ่ะ มันจะ8ช่องเลยนะ เอ้ย บวกเยอะจัดบวกมา2ช่อง สมัย one time use one time use น่าจะ อันนี้ปะดันมอนกลับไปข้างหน้ามั้ง ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มี strike power lightning ด้วย โอ้ย มีช็อตเหรอ มันจะเป็นช็อตไฟฟ้าปะเหมือนแบบเคลียร์มอนมั้ง ถ้าผมอธิบายไม่ผิดนะ มา โอเค ทั้งหมดอัปเดตก็มีประมาณนี้อะมั้ง ใช่ปะ มีกล่องลงด่านใหม่ก็ได้แต่ผมว่า AFK เอเลโหมดแล้วเอาไปสุ่มเอาดีกว่า Sandman นี่ตัวละ10,000 gem แต่ล่าสุดน่าจะลงไปเหลือ 7-8 พัน gem ยังไงก็ออก 5,000 gem ยังไงก็คุ้มครับผม เพราะว่าไอ rate ตู้สุ่มอ่ะมัน อันนี้อยู่แล้ว ใครมีเงินก็รีบไปสุ่มเลยนะ อยู่ไหนอ่ะ นี่นี่นี่ ไม่ต้องไปสุ่มไอตู้อันนี้นะ จะสุ่มลองมาขายด้วยเพราะว่าตัวนี้ผมขายออกอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่า gem เองตอนเนี้ย แรกๆขายได้ที่ 5,000 gem ก็ขายไม่ค่อยออกแล้ว แต่ Sandman เนี่ย <coughs> แนะนำให้ไปรีบไปสุ่มไปวางตลาดขายนะ ราคาค่อนข้างดีอยู่ คือมาแรกๆประมาณหมื่นหมื่น30,000 gem เห็นขาย30,000 gem แล้วออกด้วย ก็อยู่ประมาณ10,000 gem 8,000 gem 7,000 gem ยังไงก็คุ้มเพราะว่า <coughs> อันนี้มัน 4,500 มันอาจจะแพงกว่าก็จริงแต่ในความคุ้มของมันราคาต่อ gem ที่ขายออกยังไงก็คุ้มครับผมถ้าออกนะ 4,500 อันนี้หมื่นมันถูกกว่าไอ้กล่องแดงเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยไอ้กล่องแดงว่าแพงไงมันถูกกว่าครึ่งหนึ่งประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวผมมาแจกกล่องต่อกัน พูดมาเยอะละ เดี๋ยวผมแจกจากคลิปนี้ต่อ YouTube Picker Comment YouTube Random Picker มาเดี๋ยวผมเอาจดใส่ Notepad ไว้ Notepad โอเค ในนี้นะ Notepad ผมอยู่นี่ผมจะจดไว้5คนนะ แล้วก็ก๊อปลิงก์ล่าสุดที่ผมอัพคลิปลงไว้ ผมจำไม่ได้แล้ววะไม่ต้องใช่ไม่ต้องเริ่มเลยครับผมนะคนแรกครับผม จากคลิปนี้นะที่ผมอัพเมื่อ3วันก่อน พิก เอ คนนี้ครับผมนะ66คนแรก คนที่2ปึ๊บ มิสเตอร์เอมีบี YouTube ถ้าหาไม่เจอผมจะ random หาคนใหม่นะถ้าหาไม่เจอ ตกลง ชื่อเขาอันไหนเนี่ยชื่อจะต้องเป็นชื่อข้างล่างดิ แล้วก็ คนนี้ครับผม คนที่3ผมก็จะส่งในเมลนี่แหละ ที่ผม อาชีพหน้าจะแจกสัก10กล่องก็ได้ ถ้าคนดูเยอะถึงพันนะผมแจกทีละ10 10กล่องสัก5คนละกันถ้าคนดูถึงพันนะคลิปนี้อาจจะไม่ถึงหรอก4แล้วก็คนที่5ผม ไว้1040ชื่อโคตรเฟี้ยวเลยไป เดี๋ยวผมไปแจกก่อน ไปที่จดหมาย อยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมมา <coughs> แจกก่อนเฮ้ย ID นี้ไม่พอดิมันต้องเป็น ID นี้มันเป็น ID ฟาร์ม มันต้องเป็น ID นี้ โอเค มา ก็เหมือนเดิมว่าผมนะคลิปนี้ก็เมนไว้เดี๋ยวผมแจกต่อเหมือนเดิมแต่คลิปหน้าไม่รู้จะลงคลิปอะไรน่าจะรีวิวตัวละครแหละ แจกคนแรกก่อนเลยครับผม 1กล่อง มัน นานไป2 สาม สามละ สี่ ห้า ต่อไปมี B YouTube ครับผม มี B YouTube มีเปล่าโอเคมี สอง สาม สาม สี่ อ้าวสี่ไม่ได้ มันน่าจะส่งไปแบบว่าหลายๆครั้งได้อะมันควรจะมีคนออกความคิดเห็นนะ ครบปะไม่ครบขออภัยด้วยผมนะ เนี่ยแบบว่าคนหนึ่งใช่ไหมเราติ๊กได้แบบ เหมือนเราเทรดอ่ะ เออมันควรจะเป็นแบบนั้น เวลาส่งของผ่านเมลอ่ะ สอง สาม สามแล้วสามแล้ว สี่ ห้า มันควรจะมีระบบอันนี้แหละอย่างที่ผมบอกอะ ติ๊ก ติ๊กไปทีละเยอะๆอะไม่รู้ว่า Data เขาจะรวนหรือเปล่ามันควรจะทำได้นะ เออ หลายๆแมปมันก็ทำได้นะ แค่ส่งของเองอะ สอง สองแล้วปะ สอง ลืมละ อันนี้ที่สาม ต่อไปสี่ ห้า โอเคคนสุดท้าย โอ้โห มีสัก10 คนนี้ส่งจนเหนื่อยเลยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอา นี่ อ่ะผมแจกครบ5คนแล้วหวังว่าคงไม่มีใครตกหล่นเนาะอ่ะขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับผมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรลงหรือคลิปหน้าผมอาจจะมาสุ่มตู้ให้ดูว่างบ100,000เนี่ยมันจะสุ่มได้กี่ตัว เดี๋ยวคลิปหน้า ก็ประมาณนี้ครับผมนะเม้นไว้เหมือนเดิมคลิปหน้าแจกอะไรเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึง เม้นไว้เหมือนเดิมครับผมนะผมจะแจกสัก5คนละกัน ถ้าถึงพันคนดูผมแจก10คน แจกรางวัลเหมือนกันเลย10คนครับผมนะ ขอบคุณที่ติดตามมาถึงตอนนี้ด้วยผมนะ พยายามจะอัพคลิปเกี่ยวกับแมปนี้บ่อยๆแล้วกัน ขอบคุณทุกคนด้วยครับผม